ตอนที่ 10 เด็กดื้อ การเดินทางอันแสนยาวนานเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น การมีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ทำให้พรานใหญ่รู้สึกกระปี้กระเป๋ายังบอกไม่ถูก ตั้งแต่สมิงเข้ามาเขาไม่เคยฝันถึงคนในฝันอีกเลย มันเงียบผิดปกติ จนเขาอดคิดไม่ได้ว่าสมิงกับคนในฝันจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่ แม้ว่าจะเดินทางต่อไปยังดงพญาไพรเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงเพื่อนทั้งสองคนเสมอ ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะผ่านพ้นอุปสรรคจากผู้หญิงในผอบคนนั้นได้หรือไม่ เขาได้แต่หวังว่าหากพงกับชาติมีสติ จะเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านไพกรในสักวัน ส่วนเขาจะต้องเดินทางต่อไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ว่าจะอย่างไรก็จะต้องไปถึงที่นั่นอย่างปลอดภัยให้ได้ ตอนนี้พรานใหญ่นั่งอยู่ข้างกองไฟที่กำลังลุกโชติช่วงอยู่ตรงหน้า ตรงข้ามก็คือสมิง ซึ่งกำลังนั่งกินไก่ย่างอย่างอร็ดอร่อย โดยมีเจ้ากระต่ายน้อยที่ชื่อเสือ กินหญ้าอยู่ข้างๆ พรานใหญ่เพ่งมองเปลวเพลิงตรงหน้า พลางคิดถึงมารดาที่รออยู่บ้าน ก่อนที่สายตาของเขาจะเลื่อนขึ้นมองใบหน้าเรียวของสมิงอย่างไม่ได้ตั้งใจ และในตอนนั้นสมิงเองก็มองหน้าเขาพอดิบพอดี ยังไม่อิ่มอีกเหรอ พรานใหญ่ถามพลางยิ้มมุมปากด้วยความเอ็นดู เรื่องของข้า สมิงทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ก็เราอยู่สองคน จะไม่ให้ข้าคุยกับเองเลยเหรอ แน่นอนข้าไม่อยากคุยกับเอง แล้วบ้านเกิดเองอยู่ไหนล่ะ ไม่บอก สมิงยังคงทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้เช่นเดิมพรานใหญ่จึงเกิดความฉุนเฉียวขึ้นมาเล็กน้อย สายตาที่เขาจ้องมองสมิงสื่อให้รู้ว่าตนไม่พอใจ ทำไมเองจึงทำหน้าเหมือนโกรธข้านักหนา ทั้งที่ข้าไม่ได้ทำอะไรให้เองเลยนะ ก็แค่ไม่ชอบขี้หน้า ไม่มีอะไรมากกว่านั้นพรานใหญ่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายกับความดื้อรั้นของเพื่อนร่วมทางคนใหม่ เขาลุกขึ้นและเดินมานั่งลงข้างกัน สมิงจะลุกขึ้นหนี แต่โดนมือใหญ่รั้งข้อมือ ดึงให้นั่งลงบนตัก ในตอนนั้นดวงตาคู่สวย เปิดโปงด้วยความตกใจ ใบหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที เอ็งจะทำอะไรข้า ก็เอ็งดื้อ ต้องโดนอย่างนี้แหละถึงจะเข็ดหลาบ หากเอ็งนั่งคุยกับข้าดีๆ จะไม่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น พรานใหญ่รู้สึกสนุกที่ได้แกล้งอีกฝ่าย เขาสวมใส่เพียงกางเกงตัวเดียว ส่วนบนไม่มีอะไรปกปิด เมื่อคนในอ้อมกอดขยับตัวไปมาทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆ ความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมานาน พลุ่งพล่าน เกินกว่าจะรับมือไหว ก่อนที่อะไรต่อมีอะไร มันจะทำให้เขาอับอายขายขี้หน้า จึงรีบดันตัวสมิงให้ออกจากตากตน โอ๊ย สมิงร้องเสียงหลงเมื่อเขาล้มหัวขมำลงตรงหน้ากองไฟ หันขวับไปมองพรานใหญ่อย่างไม่เข้าใจ ทำไมจู่ๆถึงผลักตนออกมาเช่นนี้ ทำบ้าอะไรเนี่ยจู่ๆก็ผลักข้าลง พรานใหญ่ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ก็เองอยากดื้อก่อนข้าแค่ดัดสันดานสักหน่อย ใจร้ายรู้อย่างนี้ข้าไม่มากับเองหรอก ขอโทษด้วยนะ ตอนนี้เองหนีข้าไม่พ้นแล้ว ต่อให้เองจะหนีไปไกลแสนไกลข้าก็จะตามเองไปจนเจออย่าได้คิดจะไปจากข้าเด็ดขาด พูดขนาดนี้ชอบข้าหรือไง สมิงพูดไปอย่างไม่คิด พรานใหญ่ทำหน้าเลอลาเมื่อได้ยินอย่างนั้น ข้าไม่ตาบอดชอบคนอย่างเองหรอกดื้อด้าน พูดยากหากก็เองเป็นเมียคงปวดกระบาลแน่ๆสาธุ สมิงยกมือไหว้ท่วมหัว โชคดีของข้าแล้วโว้ย เอ่ยแล้วก็ชักสีหน้าใส่ จากนั้นก็เดินอุ้มเจ้าเสือ ไปจัดการที่หลับที่นอนของตัวเอง พรานใหญ่มองตามหลังพลางยิ้มอย่างไม่รู้ตัว แต่เมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็ต้องรีบหูยิ้มทันที ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมต้องยิ้ม และรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ใกล้กับเจ้าเด็กดื้อคนนี้ด้วย